สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เอส ซี Channel นะครับผม วันนี้ต้อนรับปีใหม่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมด้วยลุคใหม่ของช่องนะฮะที่ดูและฟังและคลึกคลื้นขึ้นนะฮะดูและแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Mu Origin นะครับผมเซิร์ฟเวอร์หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมวันนี้ผมมี trick ดีๆนะครับมาต่อใน part สามนะครับผมสำหรับ trick ในครั้งนี้นะฮะเป็น trick สำหรับการอัพชุดนะครับผมรีแต้ม skill รีแต้มผลไม้นะครับให้สามารถ เพิ่มพลังได้ถึงขีดสุดยอดนะครับผมผมมีวิธีการในการคำนวณแต้มนะครับผมเราจะต้องดูของที่เรามีอยู่ก่อนเลยนะครับว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเราอยากจะ ใส่ชุดอะไรอาวุธอะไรแล้วเรา มาดูกันว่าแต้มผลไม้ของเราเนี่ยพอหรือเปล่านะครับผมในเบื้องต้นนะครับผมแต้มสำหรับคลาสสามนะครับผมจะเวลารีแต้มแล้วนะแล้วนะครับเนี่ยแต้มจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับผม สิ่งแรกที่เราจะต้องดูนะครับผมเราไม่ต้องไปสนใจ พวกแขนขาเสื้อชุดเกราะอะไรต่างๆนะครับให้เราสนใจอยู่ที่ว่าอาวุธ แล้วก็ชุดป้องกันเท่านั้นเองเพราะว่าอาวุธเนี่ยมันมีพลังที่สูงสุดในขีดจำกัดที่เราจะต้องใช้แล้วก็เหมือนกันกับชุดนะครับชุดก็มีขีดสูงสุดที่เราจะต้องใช้แล้วคือหมายความว่ามีแต้มที่เขากำหนดไว้อยู่ในชุดกับอาวุธที่สูงสุดนั่นหมายความว่าพวกแหวนพวกสร้อยพวกสร้อยพวกต่างๆเนี่ยเราไม่ต้องสนใจนะครับให้เราดูตัวเลขที่อาวุธแล้วก็ชุดอย่างเดียวนะครับผม มาดูวิธีการคำนวณนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าเราจะอยากจะใส่อาวุธเจ็ด ชุดเจ็ดโดยที่ เวลาเราใส่ไปแล้วเนี่ยเมื่อยาเราหมดเราจะสามารถกลับมาใช้อาวุธหกชุดหกได้เหมือนเดิมโดยที่พลังเรายังสูงเหมือนเดิมนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เราดูที่ผลไม้กายเป้าหมายที่เราต้องการเลยนะครับผมผลไม้กายอ่าเอาชุดเจ็ดนี้นะครับมันจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับผมแล้วให้เราลบผลไม้ที่เรามีอยู่ผลไม้กายนะฮะห้าร้อยยี่สิบก็จะเหลือ หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ นะครับผมแล้วเราก็กดยานะครับยากายบวกไปอีกห้าร้อยพลังรวมทั้งหมดของกายก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งมันก็ไม่พอนะครับผมนั่นก็หมายความว่าเราจะต้องบวกแต้มที่เรามีอยู่ก็คือบวกไปอีก ยี่สิบ แต้มมันก็จะเป็น หนึ่งพันเก้าสิบสี่ ถ้าเกิดว่า หนึ่งพันเก้าสิบสี่ เนี่ยพอเราบวกอีก ห้าร้อย มันก็จะพอดีกับแต้ม กายชุดเจ็ดที่เราต้องการเลยนะครับผมนั่นก็หมายความว่าเราจะต้องเลือกที่ หนึ่งพันเก้าสิบสี่ แต้มนะครับผม ลำดับต่อไปนะครับผมให้เราดูที่ว่องไวนะครับผมว่องไวเนี่ยให้เรากำหนดไปเลยเจ็ดร้อยสี่นะครับผมก็คือเป้าหมายที่เราต้องการก็คือสำหรับชุด หก นะครับแล้วให้เรา ลบผลไม้ที่เรามีอยู่นะครับผลไม้ว่องไวนะครับห้าร้อยยี่สิบก็จะเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แล้วให้เราบวกยานะครับผมที่เราจะต้องกดเข้าไปเนี่ยอีกห้าร้อยนะครับผมมันก็จะเป็นแต้มทั้งหมดก็คือเจ็ดร้อยสี่นี่นะครับบวกอีกห้าร้อยมันก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อยสี่ ซึ่งมันก็ยังถึงเป้าหมายของเราอยู่นั่นก็หมายความว่าแต้มนี้เราก็สามารถที่จะกลับมาใช้ ใส่เป็นชุดหกได้แล้วก็อาวุธหกได้เหมือนเดิมนะครับผม แล้วส่วนหินพลังโจมตีนะครับผมให้เราเอาพลังกายนะครับผมแล้วก็ว่องไวเนี่ยรวมกันนะครับผมห้าร้อยเจ็ดสิบสี่บวกหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เนี่ยแล้วให้เราไปลบกับแต้มทั้งหมดที่เราจะลบที่สามารถรีได้คือ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับผมมันก็จะเหลือ หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก ซึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก เนี่ยเราก็บวกผลไม้ที่เรามีอยู่ไปเลยห้าร้อยยี่สิบมันก็จะเป็น สองพันสามร้อยสามสิบหก ซึ่งมันยังไงยังไงมันก็ใส่อาวุธหกชุดหกได้เหมือนเดิมนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดว่า สองพันสามร้อยสามสิบหก เนี่ยถ้าเรากดยาเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น สองพันแปดร้อยสามสิบหก ซึ่งมันก็ยังใส่อาวุธเจ็ดชุดเจ็ดได้เหมือนเดิมครับผมพอเรารู้ตัวเลขแล้วนะครับผมก็ให้เรานะครับกดเพิ่มแต้มไปเลยนะครับผมพลังกายนะฮะห้าร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับผมส่วนพลังว่องไวเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับผมส่วนแต้มที่เหลือเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก นะครับผมก็ให้กด รวมไปเลยและหลังจากนั้นนะฮะแล้วเราก็จะสามารถใส่ อาวุธหกชุดหก ได้หลังจากที่เรากดยาไปแล้วนะครับผมเพราะว่าพอเรากดยาไปแล้วเนี่ยเราจะสามารถใส่อาวุธเจ็ดชุดเจ็ดได้พอยาหมดเราก็จะกลับมาใส่อาวุธหกชุดหกได้เหมือนเดิมโดยที่เราไม่ต้องกดยานะครับผมนี่คือวิธีการรีแต้มเพื่อให้เราสามารถ ใช้ชุดสำรองแล้วก็ชุดเทพเพื่อเพิ่มพลังให้ถึงขีดข้ามขีดจำกัดที่เราสามารถจะทำได้นะครับผมนี่ก็คือวิธีง่ายๆนะครับสำหรับการ เอ่อเปลี่ยนชุดนะครับผมเพื่อให้พลังเราเพิ่ม ข้ามขีดจำกัดที่พลังที่เราสามารถจะทำได้นะครับผม บางคนนะครับอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพี่แล้วถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ผลไม้เต็มเหมือนพี่เนี่ยผมจะรู้ได้ไงนะครับว่าผมอยากจะใส่อาวุธหกชุดหก หรือชุดห้าหรือชุดสี่เนี่ยผมจะต้องมีผลไม้รวมเท่าไหร่ผมนะครับผมซึ่งผมได้คิดรวมเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับจะเป็นรายการแต้มดังต่อไปนี้นะครับผมคำนวณแต้มผลไม้ทั้งหมดนะครับพลังโจมตีพลังว่องไวพลังกายนะครับผมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอาวุธหกชุดหกเราจะต้องมีผลไม้รวมสามอย่างนี้คือเก้าร้อยสี่สิบหกแต้มนะครับผมส่วนอาวุธหกชุดห้านะครับผมเราจะต้องมีผลไม้รวมทั้งหมดก็คือสองร้อยเก้าสิบแต้มนะครับผมส่วนอาวุธหกชุดสี่เราจะต้องมีผลไม้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับเราถึงจะสามารถใส่ได้โดยที่ไม่ต้องกดยานะครับผม ถ้าเรามี หินนะครับสำหรับใช้ตีบวกนะครับผมก็ตีบวกไว้พลางๆเลยก็ได้นะครับผมสำหรับตีอาวุธเจ็ด อาวุธหกชุดหกนะครับผมก็ตีไปเลยให้จนถึงบวกหกไว้เลยทั้งแขนขาเท้าแหวนเสื้อผ้าอะไรก็ตามแต่ตีให้ไว้เป็นหกทั้งหมดแต่ถ้ามีเยอะก็ตีให้เป็นเจ็ดเป็นแปดไปเลยสำหรับเอาไว้เป็นเซตรองในการทำภารกิจต่อวันแต่ถ้าเราอยากจะไปสู้กับใครหรือว่าจะลง day เราก็ค่อยกดยานะครับผมวางแผนดีๆในการลง day นะครับผมเพื่อให้ยาเนี่ยสามารถใช้ได้ต่อเนื่องถึง day ถึงสองรอบนะครับผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะกดก็ต่อเมื่อตอนที่ผมลง day ครั้งแรกนะครับผม ในช่วงเวลาที่มันมี monster อยู่ประมาณสัก monster เหลืออยู่สองกลุ่มแล้วผมแค่กดเพื่อที่ให้เวลานะครับผมมัน run ต่อไปจนถึง day รอบต่อไปเนี่ยเราวินาทีนี้สำหรับยาเนี่ยยังเหลือใช้อยู่นั่นก็หมายความว่าเรากดยาหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะสามารถลง day ได้ถึงสองครั้งนะครับผมให้เรากำหนดเวลาช่วงเวลาจากการในการกำหนด กดยาเนี่ยให้เหมาะพอดีสำหรับการใช้งานนะครับผมไม่ใช่ว่ามาปุ๊บกดเลยพอถึงเวลาปุ๊บยาหมดแล้วเราก็ไม่ได้ใส่ชุดเราก็ต้องมาเสียเวลากดยาอีกสิ้นเปลืองในการใช้ เพชรปลูกฝังนะครับผม แล้วก็เพชร หรือว่าหินเขียวที่เรามีอยู่นะครับผม วันนี้มีโอกาสดีๆนะครับผมสำหรับการสุ่มพูดนะครับผมผมเห็น เพื่อนๆหลายคนถามว่าเอ๊ะการสุ่มพูดเนี่ยมันมีโอกาสได้ของดีๆไหมเดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเกิดว่าถ้าสุ่มต่อเนื่องถึงสิบครั้งเนี่ยมันจะได้อะไรดีๆมาหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยนะครับผม let's go มาดูกันสำหรับรอบสุดท้ายเป็นไงเป็นไงว้าว หงบาเรียสุดยอดเลยอ่ะ ประจวบเหมาะกับตอนนี้เลยนะครับผมพอดีว่า ยศผมเนี่ยมันถึงจุดที่สามารถอัพเป็นยศเก้าได้แล้วนะครับผมก็คือเดี๋ยวอัพยศเก้าให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันว่าพลังจะเพิ่มสักเท่าไหร่นะฮะการอัพยศเก้าเนี่ยนะฮะพลังทั้งหมดที่จะเพิ่มขึ้นนะครับผมมันจะอยู่ที่ สองหมื่นสามสิบห้า แต้มนะครับผมถือว่าสูงเลยนะครับพลังตอนนี้นะครับผมหลังจากที่ผมไปขอ buff ดาบคาร์ดเก้านะครับผมแล้วก็ธนูคาร์ดเก้ามานะครับผมพลังรวมของผมจะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับผมพอผม buff เสร็จเนี่ยพลังผมจะขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าพันเจ็ดร้อยสิบสี่ นะครับผมซึ่งก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับผมเป้าหมายต่อไปที่ผมตั้งเอาไว้เลยนะครับผมผมจะพยายามอัพให้พลังเดิมๆเนี่ยหลังจากที่ขอ buff เพื่อนๆเสร็จแล้วเนี่ย buff ขอ buff ธนูคลาสสิบหรือคลาสเก้าหรือดาบคลาสเก้าหรือคลาสสิบเนี่ยนะฮะ ต้องให้ถึงหนึ่งล้านนะครับผมถ้าไม่ถึงหนึ่งล้านเนี่ย ไม่เลิกเล่นนะครับผม <laughs> ก็คงต้องสู้กันต่อไปนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ อัพพลังหรือว่า สร้างแรงบันดาลใจในการเล่นก็ให้ดูตามคลิป รายการอื่นที่มีอยู่ตามทั่วไปตามช่อง YouTube ช่องอื่นนะฮะแล้วก็ค่อยมาปรับใช้กับสำหรับตัวเองไปเรื่อยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมทุกคนเลยนะฮะที่ให้การติดตามรับชมแล้วก็รับฟังช่องเอ่อ Nessie Channel นะครับผมมาโดยตั้งแต่ part หนึ่ง นะครับผม part สองจนถึง part ที่สาม part นี้นะฮะผมไม่แน่ใจว่ามันจะมี part สี่หรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้มี trick อะไรสำสำคัญสำหรับ เกม Mu Origin แล้วนะฮะอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วก็เป็นได้ ถ้ายังไงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะให้ผมนะฮะทำคลิปต่อก็คอมเมนต์ไว้ตรงด้านล่างคลิปเลยนะฮะว่าอยากจะให้ทำคลิปตรงไหนหรืออะไรยังไงนะคะถ้าเกิดว่าผมว่างๆหรือว่าถ้ามีตัวเนี่ยอาจจะมาทำให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับผม สุดท้ายนี้แต่ไม่ท้ายสุดนะครับผมก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับผมผมอยากจะให้เพื่อนๆนะครับผมแบ่งเวลาในการเล่นเกมนะครับผมให้เหมาะสมนะครับไม่ใช่ว่าตั้งหน้าตั้งตาเล่นอย่างเดียวเลยไม่ทำงานไม่ทำการกันเดี๋ยวจะเสียงานเสียการกันซะก่อนนะครับผมก็ดูแลสุขภาพด้วยแล้วกันนะครับผม โชคดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับผม